ควาย อ่ะ ขี่ไปด้วย วนกลับมาตรง แยกไปรษณีย์นะ ผมเดินไม่ไหวครับผมมาถึงแยกไปรษณีย์ตรงเนี้ย ผมก็เลยนั่งแล้วก็ไปซื้อน้ำกินแล้วก็เข้าไปพักผ่อนในไปรษณีย์นะฮะต้องขอบคุณไปรษณีย์สาขาบางปลาสร้อยมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมหน้ามืดผมจะเป็นลมเลยฮะหน้ามืดเลย พยายามจะมองหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดปฐมพยาบาลเพื่อที่ไปขอยาดมอ่ะแต่มันไม่มีแถวนี้แต่ว่าน่าจะมีที่ในงานนะ ผมไม่ไหว หน้ามืดจะเป็นลมผมก็เลยไปถ่าย เข้าห้องสุขาที่ไปรษณีย์แล้วก็มานั่งตากแอร์อยู่พักหนึ่งแล้วก็พอดีได้ยินเสียง ดนตรีนะมาดุริยางค์มาก็เลยออกมา เขาบอกถามตำรวจแล้วเขาบอกว่าจะกลับมาตรงจุดเดิมเนี่ย นี่เป็นควายเผือกนะ โอ้ อันนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่ ตัว5 ขวบแล้วตัวนั้นเลยครับ ตัวนั้น4โอ้โห อุ้ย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  นี่ถ้ามาอยู่ที่เกวียนเนี่ยน่าจะวิ่งซนนะเนี่ย นั่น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 ตัวนั้นเห็นไหมน่ะ อ๋อ นี่ก็ควายเผือกเหมือนกันนะ โอ้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ย ไม่รู้ เป็นของคนอื่นใช่ไหมอ๋อเป็นของชาวบ้าน
คนกลัวคนกลัว คนกลัวนี่ใช่ป่ะใช่เกียนหักมาแล้วหงายท้องเลย
เกวียนก็เป็นเกวียนแบบ เกวียนโบราณนะ ล้อใหญ่มาก รู้สึกควายตัวนั้นจะซน มันร้อนหรือเปล่า หรือมันเหนื่อย เพราะว่ามันปกติมันจะเดินบนพื้นเป็นพื้นดินพื้นหญ้าเนาะ อันนี้มันเป็นพื้นแข็งอ่ะอาจจะเจ็บขาก็ได้ อาจจะหงุดหงิดมันนะ Buffalo Racing Festival ชลบุรี ไทยแลนด์ วันนี้ 16 ตุลาคม 2567 พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะ เขาจะจัดก่อนวันออกพรรษา1 วัน ทุกปี แล้ววันรุ่งขึ้นก็เป็นวันตักบาตรเนาะอ๋อ อันนี้อำเภอ พนัสนิคมนะ ใกล้จุดที่เป็นร่มแล้วเนี่ยเขาจะมีน้ำให้นะ เอาละ สบายเขาแล้วทีเนี้ย นั่นแหละ ร้อนมาร้อน โน่นอำเภอศรีราชานะ ตัวนั้นจะซนนะ คู่นั้นน่ะ อันนี้ก็ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย แสงนะครับเพราะว่าเขาต้องรีบออกไปพักแล้วมั้งตัวนั้น สองตัวนั้นดื้อมาก นั่นอำเภอพานทองนะฮะตัวนั้นโอ้โหตัวนั้นตัวใหญ่มาก อำเภอพานทองนะ ดูล้อเกวียนนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นล้อเกวียนใหญ่ขนาดนี้มา ครั้งนี้นะฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมเห็นล้อเกวียนใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา สูงกว่าคนอ่ะ <laughs> อะไร
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อน มา ดูเลยครับ
ค่ะ มาดูควา
มาดูขบวนแห่เนาะ
ยค่ะค่ะ
อายุกี่ขวบแล้วคะ
ขวบ2 เดือนค่ะ
โอ้ขวบ2 เดือนกำลังซนเลย
จ้ะ อ่ะบ๊ายบายขี่ควายดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบายที
ขี่ควายเนาะ ร้อนร้อน บ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้มีร่มให้เดินแล้วทีเนี้ย สีเลยนะสี อันนี้อำเภอสัตหีบนะฮะ อำเภอสัตหีบ โอ้ เดินผ่านร้านขายเฟอร์นิเจอร์ <laughs> เห็นจ้องเลย เดินไปเรื่อยๆเดินเดินหยุดๆนะฮะ 9:30นะฮะ โอ้นี่นะ เด็กๆ อันนี้อำเภอพานทอง โอ้โหเป็นโซน ได้อาศัย ร่มเงาของ ร้านเฟอร์นิเจอร์เดินผ่านไปนะ <laughs> ร้อน นี่นะ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คือผมต้องสะพายกระเป๋าด้วยไง มันก็หนัก กระเป๋าอุปกรณ์นี่แหละมันหนัก ไม่ใช่เดินตัวเปล่านะ กระเป๋าก็หนักเป็นกิโลหลายกิโลอยู่ อ้าว โอ้นี่ควายแต่งสวยนะครับ
เชื่อด่าโง่
โอ้ โน่นอีกด้วยตัวหนึ่ง
เบี่ยงขวาแซงไปเลยป้อม
ตอนนี้คงจะเดินไกลเลย โอ้เดินกันเหนื่อยเลย
ไม่เคยเดินแบบไกล
เออ นี่นะ เดินกันไกลเลย
อย่างนี้เจ๊ปล่อยไฟต่อยโหเนี่ยกล้ามน่องขึ้น
โอ้ มันเดิน
เช้านี่กล้ามน่องเดี๋ยว
บนทางหินนะมันก็น่าจะ ผิดธรรมชาติของมันนิดนึง เพราะปกติสมัยก่อนมันก็จะเดินบนทางเป็นทางดินทางอะไรพวกนี้นะ
ตีกันเลยครับ
ตัวนี้มันเมืองมันเจริญขึ้นเขาเป็นทางลาดยางแล้ว เอาละ ถึงจุด
ขอกินข้าวโพดหน่อยดิ
นี่แต่งเป็นตัวอะไรเนี่ย
หมูแดงครับผม
ฮะ
หมูแดงครับผม
หมูเด้ง เอาละ ขี่แล้วฮะ โอ้โห เอาเขาเข้าไปตรงนี้ อันนี้ถนนพญาสัจจามะ เอายังไงดี โรงเรียนอนุบาลบุญนิต เขาจะมาทางไหนขบวนแห่ยังไม่มาเลย อ๋อเขาเอาควายล่วงหน้าแห่มาก่อนเพราะว่า ควายร้อน คนร้อนคนไม่ไหวก็เดินแตกแถวออกมาพักได้แต่ควายเนี่ย ต้องเดินตามแถว นี่ตอนนี้ควายก็ออกมาเดินเล่นชิวๆแล้วนะฮะหลังจากขบวนแห่ของเขาได้จบ มายังจุดที่หน้า บริเวณจัดงานนะฮะที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ บริเวณตรงนี้นะฮะถนนพญาสัจจา ตรงนี้ถนน ทัสเพตานี่พญาสัจจาตรงนู้นถนนตำหนัก นะฮะ ฝั่งโน้นเป็นทะเลนะฮะ ทะเลชลบุรีทะเลอ่าวไทยนะ ทะเลฝั่งอ่าวไทย มาละ นี่ได้นำควายออกจากเกวียนแล้วนะฮะ เอา ร้อนมาก
เดินไปรถละ
ล็อกไงอะมืด มันจะมีล็อกกันอยู่เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เขาทำลวดลายสวยงามมากเลย เห็นไหม ลวดลายแบบโบราณเนาะ
มันจะมีล็อกของมันอยู่อ่ะ ขยับมามันได้ที่
หน้าโรงเรียนอนุบาลบุญนิตนะครับ คือเหมือนกับว่าเขาเดินไปถึงตลาดแล้วก็ ขบวนแห่นะก็คือน่าจะจบกันตรงนั้น ส่วนควายก็จะเดินกลับ โอเค ถ้าตรงไปเลยเนี่ยตรงนั้นจะเป็นสนาม ชลบุรีสเตเดียมสมัยก่อนนะหรือว่าซีไซด์สเตเดียม เห็นไหมฮะที่เสาไฟสูงๆอ่ะ ถัดซีไซด์สเตเดียมไปก็เป็น ทะเลนะ ระหว่างซีไซด์สเตเดียมกับทะเลจะมีถนนกั้นอยู่นะฮะ เนี่ยเดินไปตรงเนี้ยไกลอยู่นะเนี่ย ประมาณสัก500 เมตร ขึ้นไปตรงนี้ก็ประมาณสัก ประมาณ800 เมตร เอาเรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในงานนะครับ
แล้วอย่างนี้ไม่ร้อนเหรอ
โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย ร้อนมาก ปีครั้งนี้เป็นครั้งที่153แล้วนะครับ วิ่งควายชลบุรี วันนี้เป็นวันวิ่งควายวันที่16 ตุลาคม 2567 นะ นะฮะ เย้